นะหาอะไร
หาหนูมันจะเอาให้ได้มันโดนดักอยู่นะ เออมีเอามีเอา นักจับหนูนักจับหนู
<laughs> มีนาหาหนู
เมื่อกี้ก็ไปเปิดห้องน้ำวิ่งออกเลยหนู
มันจะเจอไหมล่ะเนี่ย
เจอเมื่อกี้มันวิ่งออกไปมันทุบไม่ทัน
โอ้ยเดี๋ยวตู้เย็นมันก็ช็อตหรอก
เฮ้ย
เอาหกหมด เอาไปนู่นแล้วออกไปแล้ว
ดีมากเลยอะเมื่อกี้จับไม่ทันเข้าไปในขังมันไว้ในห้องน้ำอ่ะ
ไม่มีแล้วลูกมีนา
ก็คิดว่าเสร็จมีนาไปแล้วพอเปิดประตูปุ๊บหนูวิ่งออกมา
ปล่อยมีนาไว้ข้างในด้วยเหรอ
เออก็หนูวิ่งเข้าไปก่อนใช่ไหมเขาเลยจับมีนาเข้าไปแล้วก็ปุ๊บแล้วก็เงียบ ก็คิดว่ามีนากัดแล้วพอเปิดออกมาหนูวิ่งมีนานอนอยู่ตรงถังน้ำ มีสองตัวเปล่า
มันไม่มีแล้วลูก มันออกไปแล้ว มันออกไปแล้ว
ไม่ได้มันว่ามันได้กลิ่นไง
มีเงินก็มองบน มีเงินไม่ค่อยคล่องในการจับหนู เฮ้ยดู ข้าวมุดเข้าไปได้ยังไง เดี๋ยวออกไม่ได้ตัวอย่างใหญ่รูติดเดียวอ่ะ
เอามีนาได้เออดูดิดูดิ ดูดิ
อุ้ย
ช่วยมันช่วยมันเอาอย่าดูดูดิ
มันไม่มีแล้วลูก
ฝั่งนู้น
มันไม่มีแล้ว มันไม่มีแล้ว ดูเข้าไปนั่น
ยังอยู่ไหม เออดูดิดูดิเอา
จับหนูนะคะ มันมีซะที่ไหนล่ะ ดูทุกซอกทุกมุม
เออไปช่วยหน่อยมีนา เนี่ยมันมีประโยชน์
ไม่ต้องเลี้ยงแมวแล้ว
ใช่
เลี้ยงบางแก้วก็จับหนูให้ได้ <laughs> ดูรู้แค่นี้ก็ยังเข้าไปได้
เอาให้ได้ให้ได้
<laughs> ดูกระดิกหางตลอด อ้าวมีเงิน
หมดแล้ว วิ่งออกไปแล้วแหละ
มันวิ่งออกไปแล้ว ดูเข้าไป
เอา
คุยอะไรนะมีนา
ไอ้โจกกันดิ ไอ้โจกไอ้โจก
ฮะ มึงเป็นหมาหรือมึงเป็นอะไร
ดูดิเข้าไปดูดิให้มันดูเลยให้มันเอาออกมาได้เลยนะ
คุยหาอะไร
ไอ้โจกไอ้โจกกันดิเข้าไปดูไอ้โจกไอ้โจกไอ้โจกดูดิอยู่ไหน เห็นตัวอยู่เมื่อกี้
คุยทุกวันเนี่ยดูที่เข้าไป
เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เหมือนตัวเองตัวเล็กอะ
เอาดูดิดูดิไอ้โจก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 เร็ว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 
ดูเข้าไปนั่น
เอามาเลยเอามาเลยเร็วเร็วเร็ว เจอไหมเนี่ย เออเจอไหม
มีเงินก็ไม่รู้จะทำอะไรวิ่งไปกินหญ้า
เจอไหมเนี่ย
ส่วนมีนาก็คุยอยู่หาอะไรสักอย่างนี่แหละ หาทุกวันแต่ไม่เคยเจอ
เจอไหม หาอยู่ที่เดียวเนี่ย หาที่จุดเนี้ย ดู
ทำไมอะน่ะ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่มีนาหาอยู่
เดินหมุนลงมา
อะไรดีมีเงินช่วยมีนาหาดิ
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
มีนามันหาอะไรสักอย่างนี่แหละ
อันนี้เขาต้องดูนอกบ้านคนละที่กัน
มันไม่สวยอะมีแต่ขยะ มีนาคุยหาอะไร ฮะ มันไม่มีอะไร
มันบอกร้อน หงุดหงิดด้วยเดี๋ยวหงุดหงิดอีก
มันมีอะไรเธอที่ไหนล่ะ
สงสัยต้องให้จบปลอมมาให้ดูแล้วมั้ง
ดูนะไม่เคยอยู่สุขเลยอะไรก็ไม่รู้น่ะ ต้องให้ได้ซุกซอนวิ่งไปวิ่งมาหาอะไรก็ไม่รู้น่ะ ฮะ ดูหายแก้ว หายแก้วหางก็กระดิกไปด้วย <laughs> หางก็กระดิกไปด้วย มือก็คุยไป อ้าวดูเข้าไปน่าจะออกได้ไหมน่ะ ฮะมีนาจะออกได้ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วมือเอา
เอา เฮ้ยตัวอะไรจริงหนู
เอา
ใช่ หนู เอา หนู เนี่ยมาเอาจนได้ไหม
เจอยัง
บอกแล้วมีหนูอยู่
เจอยัง มีนาเป็นนักจับหนู
ตัวหนาตัวหนา
มีนาเขาเป็นนักจับหนู
หลังหนูตรงนั้นน่ะ หนู
เอาแล้วเอาแล้วสุดชีวิตแล้วตอนเนี้ย
เอามีนาเอา ดูดิ
ดูมีเงินยืนดู
เงินมันไม่เห็นไง
มีเงินมันไม่ชอบแบบนี้
เอามีนาเอา
มีเงินยืนดู
หน
เอ๊ะหาอะไรวะ
ู เออมาถึงออกได้เลย เดี๋ยวเอานี่ไปฝาก
เจอยัง เจอไหมลูกเจอไหมเจอไหม อ้าวถ่ายไม่ทัน
ไปแล้ว ใส่ไว้กองมันเริ่มเลย
ไหน
เนี่ย
ไล่หมูไล่หนูไปไล่หนูมาขี้แตกเลยไง
ที่แตกฮะ
เจอยังเจอยังนี่นะ ทำอะไรล่ะขี้
นะ อะไรนะ
ขี้
ที่ตรงนี้อีก มีปะที่ออกปะ
เจอว่ามีนะ
ที่ไง
คุณชายมีเงินไม่เล่นแบบนี้คุณชายมีเงินไม่ชอบแบบนี้หรอก
เดี๋ยวนะ